วาสที่มารับจ็อบ
อะไรรูปหล่อไม่ชื่อเยอะๆอย่างเงี้ยนะ
<laughs> หลวงพี่เอ่นมาปริวาสที่วัดเจ้าคณะอำเภอกมลาไสย
วันแรกเลย วันแรกเลย
ที่วัดดอนทองนะ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาด
ทำสะอาดกุฏิที่อยู่อาศัยดิ
ทำความสะอาดนะ ให้หลวงพี่เป็ดนะ ทำความสะอาดที่บริเวณ หลวงพี่เป็ดจะตั้งเต็นท์นะ
โอ้ย ดูดีดีว่ะน้องเย็น
ครับ ตรงนี้ก็ห้องน้ำนะ ห้องน้ำ ห้องสุขา
เทพื้นอีก
แต่ว่าฝนตกนี่บ่เข้าขี้ไคลเลยแหม ต้องถามอาจารย์เพิ่นแล้วว่าเฮ็ดจั่งใด
นี่เราขุดออกนี่
เพราะปกติมันสิเข้าขี้ไคล
อันนี้ห้องหยังนี่
ห้องน้ำสองห้องน้ำ
โอ้ ดีดีดี ไม่ได้ล้อกันเลย
หรือจะเข้าภาพสาม
อาจารย์เก็บกระบู
<laughs>
เอาเฮานี่ไปหั่นเลยตัวลุงเวียด แค่เห็นบางคนไปอย่างนี้เลย เป็นคนบ่ได้มาส่วนตัว โอ้ย สิแพงไหม
เพิ่นไปขอทางเพิ่นก็ได้ เขาไปใกล้ๆ นี่
มาบวชห้องนี้
เพราะว่าตรงนี้มันว่าจะทำเป็นราวตากผ้าไง เอ้า เห็นดวงอยู่หนึ่งหันนั่งทางเลย
ไปถามพระเพิ่นมาก่อนเด้อ โรงเรียนอยู่แล้ว
ถามว่า
เฮ็ดหยังเนี่ย กิจกรรม
ตามสบาย
บ่แม่นนะ ตาบุญชูพาทำมาตั้ง 6 โมงเนาะ
เออ เดี๋ยว
จารี ธรรมจารี สุขังเสติ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ประกาศใส่บักกะโหล
ธรรมจารี สุขังเสติ ด้านทำมันแล้วอยู่ไหม
เออ นั่นแหละ
ไปใส่ว่าพูด เข้าไปเปิดตัวปะ ออกตัวปะ
บ่
มันยังนี่คือบ่หาถังมาใส่กับยาเนี่ยน้องเบียร์
ยัง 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 เอากองไว้หั่นก่อน
ดูบ่ดี
เอากองไว้หั่นก่อน มันยังไม่ลงตัว
ถุงดำคือว่าซื้ออยู่บ้าน
เขาไม่ขายให้ เขาใช้เฉพาะ เขาว่าจะเอามาใช้ตรงนี้แหละ แต่ว่าเขาใช้เฉพาะ
กินดิโพน่ะ หัวสูงกัน
อ๋อ ระดับมหาก็จั่งซั้นล่ะ
มีวิตามินบี 12 หลาย
<laughs> บ่คืออั่น
บุญดีเด้อนี่
บ่คือเดือนหงายแจ้งเด้ <laughs> เดือนหงายแจ้ง อันหลวงพี่เป็ดไปตีกลอง อันวันศีลวันเพ็ญ อันหลวงพี่เป็ดเปิดไฟ บัดนี้เพิ่นบ่พอใจ เจ้าของบ่เฮ็ดหยังบ่พอใจน่ะ
เปิดไฟข้างล่างไง
เปิดไฟทางล่าง ตีกลอง
เกี่ยวหยังกับทางเทิง
อันมันว่า เดือน อัน เดือนก็หงายอยู่ ไปเปิดเฮ็ดหยัง อันไปฟ้องอันเจ้าอาวาส ไปฟ้องอัน เว้าสู่อันไอ้เปาฟัง ไอ้เปามันก็มาสอนสู่ฟัง
แมงหวาดน้อยมันโตมันเหลี่ยมเลยก็ว่า
<laughs>
แมงหวาดน้อยเนี่ยใส่เอาไว้เนาะ
ขายเจ้าของเดือนหงายแจ้ง ขายเจ้าของ อันสโลแกนนี่มันได้มาจากไส กินเหล้าเมาแล้วมาออกมาเดินทางนอก มาแหงนเบิ่งอันอีเดออีเดือนนั่น เดือนหงายแจ้ง ขายเจ้าของนั่น
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนาะ กุฏิเนาะ
<laughs>
ลงไปยังตุ๊บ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  อยู่ในห้องยังสองอันอยู่กระป๋อง ยังสองกระป๋อง นั่นน่ะไปกินน้ำมาได้ไหนนั่นลูกเด็ด
ดวงบ่
หัวบุญบุญ น้ำจากนะ ขาดอาหารขาดได้นะ ขาดน้ำขาดไม่ได้นะหลวงพี่ ไปที่โค้งนะ
มันบ่อึดหรอก เดี๋ยวเพิ่นก็เอามาตั้งเป็นจุดเป็นจุดไว้ เครื่องดื่ม เว้นแต่ว่าฝนสิตกห่ำ
นี่แหละอยู่บ้านท่านอย่านิ่งเดียวดาย
<laughs>
ส่งเฟซส่งไลน์ให้ลูกท่านดู
<laughs> เราก็มาดูทางด้านนี้ เอ้ย กลองแรง ไม่ใช่กลอง ไม่ใช่กลองแรง กลอง กลอง
อันนี้ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลัง
อันนี้เบื้องหลัง
ด้านหลังที่พัก
ด้านหลังที่พัก
เมื่อก่อนรกนะ เมื่อก่อนน่ะ แต่โฆษณาไปเรื่อยๆ
โอ้โห หลวงพี่เอ่นทำความสะอาดแล้วก็จะพาไปหาเห็ด ตอนนี้เห็ดปวกออกดิเอ่น ดูสภาพป่านะ สภาพป่า <laughs> พี่สุรชัยการช่าง <laughs> เข้ามาให้กำลังใจ <laughs> แล้วก็ระวังผีหลอกเด้อนะ หลวงพี่สุรชัย
เนี่ย ดูดีเลย
นะ เป็นวัดเจ้าคณะอำเภอกมลาไสยนะ ทางด้านนี้ เหนือใต้ออก ทางด้านตะวันออกจะเป็นลูกกำนะ ลูกกำอยู่ ทางด้านนี้ <laughs> พี่วีรชัย สู้ๆ ครับ ดูท้องฟ้าตอนนี้ ท้องฟ้าตอนนี้ก็แจ้งจ่างป่างนะ ท้องฟ้าตอนนี้แจ้งจ่างป่าง
ดูดีเลย เก็บวันไม่ต้องทำเลย
แต่ว่าเหง้าจังซี่ มันมักสิมีเห็ดปวกเกิดเด้ เหง้าจังซี่
อาศัยเชื่อเบิ่งเห็ดมัน
<laughs>
บอกว่ายำ ไปโพ้นนั่นเด้อ โพ้นนั่นเด้อ
เดี๋ยวแม่ออกทางวันแอก็มายามดอก มาจังหันยามมื้อเช้า
ผมบอกเป็นในๆ ว่า เอาแล้วมันไฟเห็นแล้ว มาแล้วล่ะ
<laughs>
งงเลย นี่กลัวงงเลย
บุญบั้งไฟก็แล้วแล้วว่าติ
<laughs>
ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ พี่วีรชัย พี่สุรชัย
หาโอกาสนี้มานานแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจะกลับมาเมื่อชาติต้องการ <laughs> พ่อสวงมาอยู่หลับตาพี่กัน เอาละบ่
เออ เสียงมันบ่เป็นปานใดดอก แต่ว่าจังหวะ จังหวะขึ้น จังหวะลง
แม่น รับ ผมมันปรับระดับ ปรับลมหายใจมันนั่น ท่านใดที่มันต้องเกิด
คือเสียง
เพราะว่าพ่อใหญ่อันที่ว่าบ้านหนองบัวแม่ เราเป็นแพทย์ไหม พ่อใหญ่อัน หมอยานะ แล้วยาอย่างดีแล้วนะ เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะ เกี่ยวกับพวกแก้อักเสบ พวกปรับเสมหะอย่างนั้นลุงเกิด
แม่น แม่น
แล้วล่ะบ่หม่องนอน
หม่องนอนบ่ทันกาง
โอ้ย กูนอนเอาหิ กางไว้อยู่ พอได้ไว้ผ้า 10 วันอยู่นานอยู่นะ
<laughs> โดนอยู่บ่ 10 มื้อหนึ่ง
โดนแล้วสำหรับคนทรมาน
<laughs>
เอาละ เอาละ พอแล้วบัดนี้
อ๋อ ตอนนี้ 10 นาที 11 นาทีพอดี หลวงพี่เป็ด หลวงพี่เป็ดขออนุญาตลงไลฟ์ ลงไลฟ์
เออ เอาปล่อยเขาขึ้นฮอดนี่
ลงไลฟ์ เดี๋ยวหลวงพี่ก็จะมีอะไรก็จะมาไลฟ์ให้ดู ให้ดู
ภายใน 10 วันนี่มัน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
<laughs>